ช่วงแซบสตาร์พาชิม
เอาละหลังจากที่เราดื่มด่ำนั่งชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาตามหาของดีของเด็ด เราไปดูกันเลยดีกว่า จะเป็นร้านไหน
มื้อค่ำอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม่มีแต่กินกินกินนะวันนี้เนาะ
ใช่ครับผม
แน่นอนเราจะกินเลือดศัตรู
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ยังอินยังอินอยู่นะยังอินจากละครใช่ไหมครับ
เรามาเรามาตรงนี้นะคะเป็นอาหารค่ำนะคะที่กะตะครุยส์นะคะ
ครับ ครับ
ร้านนี้เก๋มากเลยที่อยู่ที่เอ่อหาดกะตะนะคะ
ครับ
ที่จริงมันไม่ใช่ cruise แบบ cruise เรือนะ
อ่ะ
คุย
กะตะครุยส์
คอควายสระอุไม้เอกยอยักษ์นะครับ
คุยคุยคุยกระตาคุย
ครับ
ไม่ใช่
คุย
บอกคุยเถอะคุยเถอะ
ควิสครับควิสควิสครับ
ร้านเขาเขาเขาเลี้ยงเอาพอเราไปพูดมาเขาให้คิดเงินจ่ายเงินหรอก
นะฮะแล้วก็ที่นี่เป็นเป็นอาหารไทยฟิวชั่นใช่ไหมครับ
มีอาหารไทยฟิวชั่นแล้วก็มีอาหารทะเลด้วยนะคะเห็นอาหารทะเลแบบนี้ค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อาหารทะเลด้วยนะครับ ครับผมมาดูกัน
มีบาร์บีคิวบาร์บีคิวด้วย
ครับ
นี่ฮะ
buy two get one ด้วย
พี่ปั้นทำอะไร
oyster
อะไรนะฮะ
oyster กินสดๆได้เลย
oyster ระวังนะระวังระวัง
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าอาหารจะอร่อยแค่ไหนนะคะไปเชิญเลยค่ะ
ครับไปเลยครับเลยครับ
แล้วร้านที่เราจะพามาในวันนี้ก็คือร้านกาตาคุย ร้านอาหารไทยฟิวชั่น โดยบรรยากาศร้านแบ่งโซนของร้านออกเป็นสองโซน ทั้งบริเวณด้านนอกไว้รับลม หรือจะนั่งด้านในแอร์เย็นๆ สบายๆช่ำๆก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะโอ้โหอลังการมากเลยก่อนอื่นนะคะแนะนำก่อนเราอยู่กับคุณบีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
คุณบ
ครับ
ครับคุณบี
ค่ะสวั
ี
ครับ
สดีค่
ครับ
คุณบีนะคะเป็นเจ้าของนะคะ
ะ
คุณผู้ชมครับ
ที่นี่เลย
ไม่สนิทเรียกคุณบีแต่ถ้าสนิทเรียกพี่บีครับ
ที่เรียกว่าพี่บีครับ
เออ
แล้วเราสองคนเรียกว่าพี่บี
พี่บีครับ
ที่นี่ชื่อกะตะคุยส์นะฮะเป็นร้านอาหาร
ค่ะกะตะคุยค่ะ
อยู่ที่บริเวณ
หาดกะตะค่ะ
หาดกะตะนะคะ
ครับ
ค่ะ
เก๋มากเลยวันนี้บอกอาหารการกินของเราสามคนนะคะอะไรที่เป็นที่จุดชมวิวแล้วมากินที่นี่เรียกว่า
ครับ
เป็นไงคะ
เป็นอาหารแบบฟิวชั่นใช่ไหมคุณบี
ค่ะซีฟู้ดสด
มาก คุณบีคอนเซ็ปต์ที่นี่เป็นยังไงอ่ะ
ๆที่นี่จะเป็นแกลเลอรี่ค่ะเป็นแกลเลอรี่ restaurant
อ่า
อื
ค่ะ
ม
ก็จะอย่างที่เห็นนะคะก็จะมีภาพถ่ายให้เห็น
ครับ สวยงามครับ ครับ
ทะเลอันดามันของเราแล้วก็แน่นอนว่าต้องคู่กับซีฟู้ด
ครับ
อ่ะข้างล่างก็มีเบเกอรี่ด้วย
ใช่ค่ะ
และบอกก่อนนะเบเกอรี่ที่นี่อร่อยมากเพราะพี่ชิมแล้ว
ครับ ใช่แต่แต่เดินเข้ามานี่น่าสนใจครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไปร้านซีฟู้ดเนี่ยก็จะเป็นร้านแบบธรรมดา
เออ
ค่ะ
แต่นี้คือตกแต่งร้านเป็นแกลเลอรี่แล้วก็เป็นภาพที่เป็นเกาะแล้วก็เป็นทะเลต่างๆที่ที่สวยงาม
โอ้
ค่ะ
ครับน่าสนใจ
รอน จะสาระไปไหมพี่เริ่มรู้สึกว่าพี่แบบพี่ drop พี่ drop
ไม่ก็ผมรู้สึกยังไงผมก็พูดไงพี่
แกเอาข้อมูลไปพี่ไปพูดหมดเลย
เอาเหรอเหรอ
แล้วพี่คิดไม่ทันก็จะไปรอน
คือสมองสั่งงานช้า
อันนี้ผมยังยังยังสินพี่เหรอเนี่ย
แล้วแล้วสั่ง
คุณบีครับตกลงที่นี่สไตล์เป็นไงถามถามไปยังถาม
ถามแล้ว
พี่ พี่ไม่เหมาะเลยอ่ะพี่ทำอย่างเงี้ยพี่ต้องแบบพี่ต้องเล่นเล่นเรื่องของพี่ไป
และและทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นพวกค็อกเทล
ค่ะ
อ๋อ
มีให้ดื่มดื่มได้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะ
ครับ
ใช่ใช่
คะเก๋มากๆเลย
ก็คือมีทุกอย่างอะค่ะ มีทั้งอาหารกาแฟ
ครับ
อืม
เบเกอรี่ แล้วก็ค็อกเทล
มาพูดถึงอาหารกันดีกว่าเมนูวันนี้มีทั้งหมดห้าอย่าง
ค่ะ
ห้าอย่าง
ด้วยกัน
มาเริ่มกันก่อนเลย
ค่ะ
อันนี้เลยค่ะ
อันนี้ เขาเรียกว่าต้มข่าค่ะต้มข่าซีฟู้ดค่ะ
ครับ
อันเนี้ย กินเป็นซุปได้เลย
เหรอครับ
อ่าใช่ฝรั่งจะชอบมาก
ทานสิ ตักแล้วเข้าปาก
เอ่อขอช้อนกลางด้วยครับ
ไม่ต้องหรอกตักเลยกินอยู่สี่คนเนี้ย
เหรอ
ติดก็ติดกันมานานแล้วล่ะ
ไม่
อ่ะค่ะอ่ะค่ะ
คุณบีก็ไม่กินกับเธอหรอกเขารังเกียจ
พี่บีเขา เหรอฮะ นะฮะ
เขาเห็นหน้ารู้รังเกียจ
คือทำยังไงครับทำยังไงที่ปั้นทำยังไงเวลาเวลาเวลาจะใช้ช้อนกลาง
โอ้ กลางวันเหม็นที่ช้อนกลางเลย นี่
<laughs> เหมือนกินยามาก
อือหือ อร่อยฮะกลมกล่อม
ได้ชิมเลยมาชิมดูนะครับ
โอ้ยเอากันใหญ่ช้อนกลางพวกนี้มีโรคติดต่อกันพวกนี้
อ๋อเหรอคะ
อันตราย
<laughs>
ผู้ชายนี่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับพี่บี
ค่ะ
ช่างมันแล้วกันนะ <laughs> ผมว่ามันลำบาก
อร่อยครับอร่อยครับอร่อย
ปูนี่ได้
เป็นสูตรพิเศษค่ะ
ดูว่าสดไม่สดมันต้องแกะง่ายนะแกะง่ายดึงมาปุ๊บ
ค่ะ เนื้อมันจะต้อง
ใช่ครับ
ใช่
ร่อน
อร่อยครับอร่อยครับ
มาถึงอันนี้ค่ะอันนี้คือ
อันนี้คือปลาก๋วยเตี๋ยวค่ะไม่ใช่
ปลาก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ เป็นปลาก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ปลานี่คือคำว่าก๋วยเตี๋ยวนี่คือชนิดของปลานี่แหละครับหรือว่าอะไรครับ
ไม่ใช่ค่ะมันมีเส้นก๋วยเตี๋ยวทอดอยู่ข้างใต้
อ๋อ
โอ้
นี้ลอง
มี
โห
ดูค่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวทอดอยู่
อ่ะลอง
ไหนคุณบี
โทษนะฮะอันนี้คือเนื้อปลา
อันนี้คือเส้นก๋วยเตี๋ยวทอดแล้วนี่
เส้นก๋วยเตี๋ยวทอดใช่ไหมครับ
อ๋อเส้นก๋วยเตี๋ยวทอด
แล้วนี่คือปลาต้อง
อ๋อนี่คือปลา
คือ
มันจะต้องทาน
ทานคู่กันใช่ไหมครับ
ใช่ มันมีเคสเคสให้ทานอ่า
อยู่นี่กับคุณบี
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวให้พี่บี
เอาเส้นนี้ก่อน
อ่า
สาธิต
พี่บีทำให้ดูก่อน
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อ่าค่ะ
อันนี้กินนี่
อ่า แล้วก็มีเนื้อปลาค่ะพี่อ่า
เนื้อปลา
อ่าฮะ
เนื้อปลา อ่า พี่ก้อง
อ่าฮะ
นี่ค่ะ
เอาเนื้อปลา
นี่คือหนึ่งคำค่ะ
อ๋อ
ทานเหมือนคล้ายๆเมี่ยง
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ อ่าลองค่ะลองอ่าลอง
นี่นะฮะ
ได้ครับผม
อืม
ขออนุญาตนะครับ
อืม
อืม
อร่อยไหมคะ
อ๋อ
เหมือน ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ค่ะ
แต่มีเนื้อปลา
ใช่
นี่ใหญ่บึ้มๆมาด้วย
ค่ะ
นี่
รู้สึกเลย
ชอบอันนี้มากเลยถั่วงอกอร่อย
มันสดนะคะ คือปลาเนี่ยเชฟเราเนี่ยค่ะ นอกจากจะต้องคัดขนาดของปลาให้ได้พอดี
ครับ
ต้องไม่เล็กเกินและไม่ใหญ่เกินเพื่อให้เนื้อปลามันแน่น แล้วก็หลังจากนั้นตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราทานไป
ฮะ
จะไม่รู้สึกว่าอมน้ำมันเลย
อืมแห้งแห้งกรอบ
อันนี้คือการใช่ อันนี้คือการทอดที่แบบเชฟจะต้องใช้ความสามารถในการทอด คือเวลาที่ใช้ทอดด้วย น้ำมันความร้อนทุกอย่างมันต้องแบบแมทมาก แล้วก็มามีซอส ซึ่งเป็นซอสสูตรพิเศษของเราอะนะคะ
อร่อย
ค่ะ มาราดอีกทีหนึ่ง
อันต่อไปค่ะอันนี้
ปูม้าผัดผงกะหรี่ค่ะ
แกะสิแกะ
เขาแกะให้อยู่แล้วโอ้ยระดับนี้เขาแกะอยู่แล้วกินจากข้างทางกันสิ
อ๋อ
<laughs> มานั่งดูดเองนี่เปิดดูแอนแอนนี
แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครั่บนี่นั่นนะ พี่บีขำได้เลย
ใช่ใช่
อู้ขอบคุณมากครับรอน
อะไรครับผม
นี่ขนาดแบบโอ้โหนานๆมารายการทีมีน้ำใจ
อร่อยมากใช่ไหมคะ
อร่อยอ่ะ
นี่อยู่ยาววงการนี้อยู่ยาว
น้อง อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยจริงๆคุณผู้ชมแบบว่า
อร่อยครับ
เนื้อปูแน่นมากใช่ไหมคะ
อันนี้ก่อนเลยปูดำแห่งท้องทะเลอันดามันนี่มีที่ไหนบ้างเนี่ย
อ่า พี่ปูดำ
ค่ะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เปิดค่ะ
เปิดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมผมแอบมีคำถามคือ ผมอยากรู้ว่าปูดำกับกับปูม้าเนี่ยครับปูทะเลมันต่างกันยังไงครับผม
มันจะอย่าพึ่งสิคุยก่อนยังกินแต่กล้าม เนี่ยงกกูไม่ได้กินหรือไง ไม่มีมารยาทอ่ะยังไงครับคุณปี
ค่ะ คือตัวของปูม้าเนี่ยเนื้อลักษณะเนื้อด้วยด้วยตัวกระดองอะนะคะ
ครับ ครับ
มันจะมันจะมีความแข็งน้อยกว่าปูดำ
ไม่ใช่
ถ้าถ้าพูดถึงความทานการทานง่ายเนี่ย
อ๋อใช่นี่มันอ่อนกว่า
อ่า
อ๋อนี่ไง
แล้วก็ความหวานเนี่ย
นี่แข็งกว่า
บางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าปูม้าเนี่ยเนื้อจะจะหวานจะนุ่มจะจะ
อืมมันจะ
เล่นยวนลิ้นมากกว่า ในขณะที่ปูดำเนี่ยความแน่นนะคะ
ความเนื้อ
ของเนื้อ <laughs> มีการแย่งกันเล็กน้อย
<laughs> เป็นอย่างนี้นี่เองนะ
ค่ะ ก็จะ มีความ
เขาจะแน่นกว่าใช่ไหมครับ
อ่าแน่นแน่นแล้วก็เหนียว
แน่น แน่นเหนียวกว่า
กว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบใช่
แล้วแต่คนชอบใช่ไหมครับ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าที่คัดมาแล้วก็คือเหมาะกับเมนูนี้ก็ควรจะใช้ปูแบบนี้
ไป
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม
ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าอันนี้ทำแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ทำแบบนี้ไม่ได้ก็แล้วแต่
รู้คุณบีหวานมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่นะนี่สังเกตนะ
ค่ะ
แต่
ครับดึงออกมาแล้วคือจะเห็นเลยว่าตัวตัวเนื้อปู
ค่ะ มันสดมาก
สดมากครับแล้วเขาออกมา
นี่ยังไม่ยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะ
สุดยอดมากครับ
ค่ะลอง
เนื้อมันหวานอยู่แล้วนะฮะ
นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ฮะ มาต่อที่ตัวนี้ฮะ
ใช่ครับ
กุ้งมังกรอบชีส
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่เลย
ครับ
ครับ
ต้องลองทานดูค่ะ ชีสที่นี่มีความพิเศษตรงที่มันมีความหอม ลองค่ะพี่
เข้านะครับ
งั้นลองเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นลองก่อนเลยค่ะ โอ๊บนี่ค่ะโอ้โหยืดอย่างนี้เลยนะคะ
ข้างบนเป็นชีสนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โหนี่
เป็นไงฮะ
เป็นไงคะ
อร่อย
เนื้อกุ้งนะครับแล้วก็ชีสนะครับเต็มเต็มคำเลยนะครับนะ
อ่ะ
อร่อยมากเลย
วันนี้นะคะบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าถ้าเกิดแวะมานะคะที่กะตะเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้แวะมากะตะแวะมาอยู่ในภูเก็ตก็ลองแวะมากินดู
ค่ะที่กะตะคุยค่ะ
เออกะตะคุยนะคะ
ค่ะ
เป็นไงรอน นี่แค่อาหาร
ครับ
เย็นนะเป็นเป็นดินเนอร์ตอนเย็นอลัง
มือค่ะ
คือแค่แค่ช่วงแรกนี่คือยังนี่เรายังไม่ได้ถึงเขาเรียกว่าไฮไลท์ที่เขาเรียกว่าไปในทะเลหรือว่าในเกาะนะครับ
การมาก
ใช่ค่ะ
ก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วในภูเก็ตเนี่ยคนอาจจะนึกถึงว่าเฮ้ยภูเก็ตเป็นทะเลแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมี
อะไรอีกเยอะ
ในเมืองหรือว่ามีอาหารนะหรือว่ามีเรื่องราวต่างๆอีกเยอะเลย
แต่ตอนนี้นะคะต้องขอบคุณคุณบีก่อน
ค่ะยินดีค่ะ
แห่งร้าน
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
กระตากคุย
พี่บีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะบอกว่านี้อิ่มเอมเปรมปรีมากรวมทั้งชาวทีมงานทุกคนด้วย
ครับผม
ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะปิดเบรกไปเพราะว่าเรามีกฎของรายการเรา ซึ่งผมไม่ค่อยอยากทำนะเพราะว่าต่อหน้าคุณบี อ่ะโทษครับพี่บีครับ
ค่ะ
ครับ
เรามีกฎของเราครับรอน
กดแล้วครับกดแล้วครับพี่ปั้น
พอพี่พูดว่าชื่อรายการปั๊บรอนจะต้องเต้น
อ้าวผมเต้นผมเต้นคนเดียวเลยเหรอครับ
เต้นกับพี่ก้องไง
อ้าวแล้วพี่อ่ะ
พี่เป็นผู้กำกับไง
อ้าวเหรอจริงเหรอจริงมันอย่างนี้เป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับ
เออ
มันต้องเต้นมันต้องเต้นด้วย
อ่ะ Star Road Trip Star Road Trip
อ้าวแล้วผมอะโรตีอ้าวแต่ตา
Star Road Trip โทษนะ ผมกำลังจะแบบชีวิตผมกำลังจะไปได้ดีอ่ะแล้วพี่ก็จะให้ผมเล่นเต้นท่าตลกตลกกับน้องรอนผม
ก็เธอต้องเต้นตามกฎ
ที่ผมเต้นด้วยเลยนะเนี่ย
อ่ะ Star Road Trip
ตี ฟสตาร์โรตีสตาร์โรตี
อ่าอ่านั่งแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะบอลจ๋า
พอแล้ว
ครับผม
มันมีอีกเมนูหนึ่งคุณบีเตรียมไว้ให้เป็นเมนูพิเศษของทางร้านเรา
ค่ะ
ครับ
ใหญ่มากและอลังการมากรอนต้อง ชิมเพราะเมนูเมนูพิเศษจริงๆ
ได้ครับ
และในวันที่เทปออกอากาศก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มรอนพอดิบพอดี ทางเราเลยขอจัดเค้กก้อนโตโตมาเซอร์ไพรส์ เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจสำหรับทริปในวันนี้ของหนุ่มรอนเป็นอย่างยิ่ง
Happy birthday
Happy birthday
Day to you
to you อย่าอย่าเพิ่ง
เอาเฮ้ยรอนยังไม่ได้นับเลย
ได้แล้ว
นับไปเลยโอเคอาจบ Happy birthday ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับโอ้
ค่ะค่ะ
เลยนะ
นี่แหละครับนอกจากจะได้มาเที่ยวภาคใต้นะครับมาเที่ยวภูเก็ตมาเที่ยวกับรูอันดานะฮะแล้วความเซอร์ไพรส์ความสนุกความสุขยังมีอีกมากมายในเบรกพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะฮะใช่ไหมครับพี่บีครับ
น่ารักน่ารักมากครับน่ารักมาก ครับผม ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะวันนี้ขอปิดแบบแค่นี้แบบให้อิจฉาไว้ก่อนและเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
หลังจากที่หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อน ก็ถึงเวลาที่เราจะขอตัวไปพักผ่อนสำหรับค่ำคืนนี้กันที่โรงแรม Blue Canyon Country Club โรงแรมสุดหรูหราของจังหวัดภูเก็ต โดยบรรยากาศรอบๆของโรงแรมถูกลายล้อมไปด้วยพื้นหญ้าสีเขียว ที่มองสุดลูกหูลูกตาจากสนามกอล์ฟเรียกได้ว่าใครได้มาพักที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนละจ้า
เฮ้ยรอน
ครับผม
เอาชมพู่
โยนเลยครับ
เฮ้ย
วับ วันนี้นะครับก็ถือว่า
เฮ้ยเข้ามา
ใครมาครับ
เข้ามาดิ ยินดีต้อนรับ
ใครมาครับ
ก็บอกให้เข้ามา
ใครผมไปเปิดไหม
เฮ้ยรอนเปิดดิ
ผมเปิดเองผมเปิดเองใครมาอ้าว
นัดไอ้อึ่งไว้
เอาเปิดได้อ่ะ
เฮ้ยไอ้รอน
เข้านอนครับ
ยังยังแวะไปเยี่ยมอยู่
พี่นัดเพื่อนเพื่อนสนิทสมัยเรียนไว้ชื่ออึ่งเฮ้ยอึ่งเข้ามา เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน นั่งก่อนเฮ้ยอึ่งนั่งก่อน อึ่งนั่งก่อน
โอ้ยทำดีๆ
อย่า
รอน
ครับผม
อย่า
นวดหลังเลย
อย่าเดี๋ยวหลัง
นวดอะไรครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือห้องของ
เคล็ด
Blue Canyon Country Club
ครับผม ผมจะนวดครับ
นะครับ ต้องบอกว่าสบายมากและหรูมากอ่ะกินนี่ก่อนอึ่ง แล้วก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าบรรยากาศดีมากตอนเช้าๆเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นแบบสนามกอล์ฟเป็นวิวสนามกอล์ฟเนี่ยฮะ
บริการบริการครับ ครับ
แล้วก็ ที่นี่ใหญ่โต
ถูกต้องครับผม
บอกเลยดูพี่ก้องเห็นไหม
ครับ
จะหลับแล้ว
นะฮะ
เป็นไงครับพี่ก้อง สบาย
ปล่อยให้หนุ่มๆทั้งสองได้ปรนนิบัติพี่ก้องกันไปก่อนละกันสำหรับคืนนี้ เพราะเช้าวันรุ่งขึ้น เรายังมีทริปสุด exclusive รอเราอยู่ จะสนุกสนานสุดมันขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาด อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะจ๊ะ
นี่นะคะคือดาดฟ้าใช่ไหมคุณบีคะ
ใช่ใช่ค่ะ
บนเรือบวนดาวของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ สบายไหมคะ
โอ้สบายมากเลยโทษนะคะแบบอยากโชว์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
สบายมากนะ
แถวอันดามันนี่เขายังอนุรักษ์พยูนอยู่นะฮะ
โอ้โห